วันนี้อยู่ในช่วงน้องเอ๋พาชมบ้าน บ้านที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ด้านหลังนะคะมินิมอล สีขาว แปดสิบเอ็ด ตารางเมตร วิวสวนดอกดาวเรืองค่ะ กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับน้องเอ๋คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นทางช่องทาง YouTube และสามารถไปกดติดตามทางแฟนเพจ Facebook คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์น YouTube ค่ะ วันนี้หนูอยู่ในพื้นที่สัตหีบจังหวัดชลบุรี บ้านที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ด้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านทรงมินิมอลสีขาวค่ะท่านผู้ชมแล้วก็จบเป็นนี้มินิมอลนะคะ บอกได้เลยว่าล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นดอกดาวเรืองนะคะเนาะแล้วก็ต้นขิงนะคะดูแล้วธรรมชาติมากนะคะ สูดหายใจเข้าปอดได้ดีมากๆเลยนะ วันนี้เราพาเพื่อเป็นไอเดียนะ เราไม่ได้ผู้รับเหมานะคะ แล้วก็นำเสนอเพื่อเป็นไอเดียกับท่านผู้ชมเท่านั้นที่สำหรับที่คนที่มีหน้าบ้านกว้างนะคะ นี่สิบเอ็ดค่ะท่านผู้ชม ตัวบ้านเนาะ ถ้าจากตัวบ้านไปถึงโรงจอดรถอยู่ที่สิบหกค่ะ ยาวอยู่ที่นะคะ ตัวบ้านยาวอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ รวมทั้งสิ้นนะคะ หนูวัดจากตัวบ้านนะ แล้วก็ยาวลงไปนะ สิบเอ็ดคูณ เจ็ดจุดสี่ อยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดสี่ ตารางเมตรค่ะ พร้อมที่จะไปรับชมด้านในกันหรือยังคะ เราไปรับชมด้านในกันเลยจ้า โอ้โห ท่านผู้ชม แดดมาแล้วค่ะ ก็อย่างที่บอกเลยนะคะ หลังคานะคะ เป็นทรงจั่วนะ สามสเต็ป แล้วก็หันหน้าเนาะ คือได้ทุกทิศเลย ท่านผู้ชมสวยมากๆเลยนะคะ พร้อมกับโรงจอดรถ หลังคาเป็นเมทัลชีทนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็มีเชอร่านะ ซึ่งครอบต่อกันสองอันนะคะ แล้วก็สองแผ่นนะ สีขาว หลังนี้ประกอบไปด้วยสองห้องนอน สองห้องน้ำนะ มีห้องน้ำแบบห้องรับห้องน้ำแบบรับแขกด้วยด้านนอกนะคะ เนาะ แล้วก็ห้องโถง สองห้องโถงถือเป็นห้องโถงที่ใหญ่มากๆ โรงจอดรถเนี่ยปูกระเบื้องแล้วนะคะ เนาะ สำหรับโรงจอดรถเลย ไซส์ สี่สิบคูณสี่สิบ ค่ะ เรามาวัดโรงจอดรถกันสิ มีขนาดหน้ากว้างเนี่ยค่ะ ห้าจุดแปด ยาวลึกลงไปที่ห้านะคะท่านผู้ชม เนาะถือว่าเป็นโทนที่สวยมากดูแล้วสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะเหลืออีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็พี่เขาต่อต่อเติมห้องครัวด้านนอกต้องขอขอบคุณนะคะพี่เจ้าของ บ้านด้วยนะคะแล้วขอขอบคุณพี่นะคะพี่ชายด้วยเนาะ อ่าที่คุยกับพี่เจ้าของบ้านให้เนาะให้เรามาถ่ายเพื่อเป็นไอเดียให้กับท่านผู้ชมในวันนี้ พอมาถึงด้านหน้าเนี่ยมีบันไดทางขึ้นนะคะท่านผู้ชมอยู่หนึ่งหนึ่งขั้นนะคะ กระเบื้องเนี่ย มีความกว้างอยู่ที่หน้ากว้างสิบห้ายาวอยู่ที่หกสิบเซนค่ะเป็นลายไม้ นวลๆนะคะอ่อนๆนะคะเป็นเหมือนลายหินอ่อนแต่เป็นแรนดอมนะ ระเบียงนี่มีความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ค่ะ ยาวอยู่ที่หกค่ะท่านผู้ชมเนาะมีไฟหัวเสาหนึ่ง สองแล้วก็มีไฟฝั่งฝ้านะคะถือว่าเยอะมากๆเลยด้านหน้ามีสองค่ะแล้วโรงจอดรถมีถึงสี่ดวงกันเลยทีเดียวนะ ส่วนด้านนอกนะคะโทนสีขาวตัวนี้ก็เป็นตัวครอบ ทำจากไม้นะท่านผู้ชมนะ ทาสีขาวแล้วก็เป็นแผ่นไม้เชอร่า นี่ไฟใช้งานหนึ่งดวงค่ะ สำหรับด้านนอกประตูสวยมากเป็นแบบเป็นผสมอะมินิมอลต้องมีไม้ผสมต้องมีกระจกเป็นมินิมอลผสมนะคะ ประตูทางเข้าสวยเป็นลายไม้อันนี้ก็เป็นไม้นะเป็นไม้สักนะท่านผู้ชมนะ เราเข้าไปดูข้างในกันสักหน่อยค่ะ นี่ เป็นไงกันบ้างท่านผู้ชมถือว่านานๆทีเราจะมีไอเดียให้กับท่านผู้ชมนะหลังนี้หนูสอบถามนะพี่เขาบอกว่าทำตกลงไปที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น แต่ไม่รวมโรงจอดรถเนาะไม่รวมครัวนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปดีดดูนะ เจ็ดแสนห้าหมื่น กับพื้นที่แปดสิบเอ็ดก็ตกอยู่ที่มัน เก้าพันห้าร้อย นะคะก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคะกับรายละเอียดของงาน ด้านล่างเนี่ย เข้ามาเป็นห้องโถงหนูแยกเป็นโถงหนึ่งและโถงสองนะคะโถงที่หนึ่งเนี่ยมีขนาดหน้ากว้างเนี่ย สองจุดเจ็ด ค่ะ ยาวลึกลงไปนะคะถึงประตูทางเข้าเนี่ยอยู่ที่ สามจุดเจ็ด ค่ะท่านผู้ชม โทนสีขาวนะคะมีบัวล่างสีขาวล้อมรอบเลยทีเดียว ห้องนอนจะอยู่ทางด้านขวามือของท่านผู้ชมนะก็สองห้องนอนเลยแต่เรายังไม่พาไปดูนะเราพาไปดูห้องโถงที่สองกันก่อน ห้องโถงที่สองเนาะเพราะว่าห้องโถงถือว่าใหญ่มากๆเลยทีเดียว ห้องโถงที่สองเนี่ยมีขนาดหน้ากว้างนะคะจากเสาตรงนี้ ถึงเสาด้านนี้นะคะ สองจุดแปด ค่ะท่านผู้ชมและยาวลึกนะคะลงอยู่ที่ ห้าจุดห้า ค่ะ รายละเอียดของงานเรามาดูสักนิดนึงนะคะไม่ว่าจะเป็นปลั๊กปลั๊กนะให้ไว้หนึ่ง สอง สามจุด บัวสีขาวล้อมรอบกระเบื้องเนี่ยไม่ใช่เป็นแผ่นแบบ กระเบื้องยางนะท่านผู้ชมเป็นกระเบื้องแท้ๆนี่เลยนะไซส์ เมตรคู เมตรนะคะหน้ากว้างเนาะสิบห้ายาวหนึ่งเมตรนะคะท่านผู้ชมเป็นหน้าต่างมินิมอลเป็นแบบทรงสวยอะท่านผู้ชมนะก็เปิดแบบผลักนะคะ พี่เขาเพิ่งติดกระจกหนูไม่กล้าเปิดนะนะท่านผู้ชมก็ลองดูเป็นไอเดียแล้วก็ห้องโถงเนี่ยห้องโถงที่สองเนี่ยค่ะพิเศษหน่อยก็จะมีเป็นฝ้าหลุมด้วยหนูลองดูซิว่าไฟเปิดได้หรือยังนะคะ อ่ะเราหาไฟไม่เจอไม่เป็นไรนะคะก็มี ฝ้าหลุมหนึ่งหลุมแล้วก็มีไฟนะคะเป็นแบบว่าวินเทจวินเทจนะแล้วพร้อมกับ พัดลมนะคะเพดานเนาะสมัยก่อนนะผสมผสานกันเข้าไปนะก็มีทั้ง หนูยังบอกว่ามินิมอลเนี่ยเป็นสีขาวที่แบบมีความดูสงบนะคะดูแพงนะคะดูหรูแต่ไม่มีอะไรแฝงก็คือโล่งๆแบบนี้ค่ะแต่ราคาอย่างที่บอกเลยค่ะหลังนี้ทำไปได้ยังไงนะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น ถือว่าคุ้มนะกับเฉพาะตัวบ้านรายละเอียดของงานนะส่วนด้านหน้าด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำ เป็นประตูเหมือนกันค่ะเป็นประตูไม้นะ แล้วก็มีประตูออกทางด้านหลังแต่เราอย่าไปกวนเขาเลยนะคะเพราะด้านหลังเขากำลังต่อครัวนะท่านผู้ชมนะ หนูก็สอบถามช่างและต่อครัวประมาณเท่าไหร่ช่างบอกคิดเป็นตารางเมตร นะต่อครัวตารางเมตรละ เก้าพันห้าร้อย เนาะในส่วนตรงนั้นแต่วันนี้เราไม่ได้ขอเบอร์ช่างเพราะช่างไม่สะดวกให้เบอร์นะคะต้องบอกอย่างนี้ไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวท่านผู้ชมบอกทำไมไม่บอกเบอร์บอกให้คุ้มๆบอกให้จบๆหน่อยนะคะจะได้เป็นไอเดียคือเราอ่ะช่องเราเนี่ยถ่ายเพื่อเป็นไอเดียให้กับท่านผู้ชมเท่านั้นเนาะเนาะถ้าชื่นชอบหลังไหนถ้ามีเบอร์เราจะใส่ไว้ให้ถ้ามีเบอร์เราก็จะไม่ได้ใส่นะคะ แต่บอกเลยว่าถ้าดูคลิปจบก็จะรู้ข้อมูลทั้งหมดค่ะ ส่วนด้านในเนี่ยเข้ามานะคะจะเป็น ห้องน้ำค่ะ ถือว่าสวยนะปูกระเบื้องนะคะหยาบนะท่านผู้ชมนะเป็นไซส์สิบห้านะคะคูณหกสิบเป็นลายไม้ค่ะซึ่งเข้ากับรับกับประตูทางเข้าได้ดีมากๆอ่างเป็นเฟอร์นิเจอร์นะคะมีตัวเก็บด้วยนะคะเป็นลิ้นชักเก็บด้วยนะคะเป็นวางบน เนาะปลั๊กใช้งานหนึ่งจุดมี หน้าต่างระบายอากาศสองนะคะส่วน สุขภัณฑ์นะคะก็เป็นชิ้นเดียวนะคะนี่ พร้อมกับฉีดชำระ มีวางเดนนะคะท่อนำทิ้งไว้สองที่ด้วยเนาะ นี่แล้วก็เป็น rain shower ส่วนตรงนี้นะคะเรื่องรายละเอียดของงานหนูว่า เจ้าของก็คงต้องจ่ายในส่วนของอ่างเองเนาะชักโครกเองเนาะแล้วก็ shower เพราะส่วนใหญ่ช่างก็จะให้เป็นแบบฝักบัวมือเดียว ชักโครกสองชิ้นประมาณนี้ค่ะ ปูกระเบื้องสุดถึงฝ้าซึ่งแบ่งรายละเอียดในงานได้ดีมากอันนี้ก็จะเป็นโทนหินอ่อนนะคะไซส์ สามสิบคูณหกสิบค่ะส่วนผนังด้านนี้เนาะเป็นไซส์สามสิบคูณหกสิบเหมือนกันแต่เป็นลายเหมือนอิฐขาวค่ะท่านผู้ชมส่วนด้านบนนะคะมีช่อง service ด้วยนะคะหนึ่งช่องค่ะ ไปค่ะเราพาท่านผู้ชมไปถึงห้องนอนกันเลยดีกว่าค่ะว่าสวยครบจบไหมคะเนาะ มาค่ะเราเข้าไปถึงห้องนอนประตูสวยมากนะท่านผู้ชมนะประตูก็จะเป็นสีไม้เป็นไม้ในไม้สักแล้วก็เคลือบแบบ เอ ร้อยเนาะบางที่ก็เลือก เอ ร้อยนะคะให้แบบเงาขึ้นเนาะ เข้ามานะคะถือว่าด้านนอกเนี่ยสวยแล้วเป็นสีขาวส่วนห้องนอนนะคะตัดสีออกนวลๆนะคะออกไข่ไก่นิดนึงนะคะก็จะมีขนาด สามจุดห้า คูณ สามจุดห้า ค่ะห้องนอน ความสูงเนาะเรามาคุยกันความสูงสักนิดนึงความสูงจากพื้นนะคะฝ้าจนถึงพื้นอยู่ที่ สองจุดแปดห้า ค่ะท่านผู้ชมเนาะก็ถือว่าสูงกว้างโอ่โถงมากๆเลยทีเดียว มีไม้บัวนะสีขาวรอบห้องเลยค่ะปลั๊กใช้งาน หนึ่ง สอง สาม จุดหน้าต่างมีแบบผลักนะคะสองเนาะแล้วก็เป็นบานกระจกใหญ่เนี่ย ซึ่งผลักเหมือนกันนะคะถือว่าเป็นทำโซนได้ดีมากๆแต่นี่คือเป็นกรอบเดียวนะแล้วก็ทำกระจกไปส่วนนี้ก็จะเป็นเหมือนเหมือนโชว์อะแต่สามารถผลักออกไปรับแบบวิวได้วิวดาวเรืองได้เลยนะไฟมีฝั่งฝ้าสี่ดวงนะคะแล้วก็ตัว โคมนะคะซาลาเปาหนึ่งค่ะ ตัวนี้ก็สามารถปรับสีได้ด้วยนะตัวเนี้ย อ่า ไปค่ะท่านผู้ชมเนาะเราไปถึงห้องนอนที่สองกันเลยดีกว่าค่ะวันนี้ใครอยากทราบข้อมูลอะไรหรืออยากให้เราถ่ายอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆด้วยช่วงนี้ก็หน้าฝนเนาะเราก็ไม่ได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูบ่อยๆก็ฝากดูด้วยนะคะฝากดูฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เราพาท่านผู้ชมมาถึงห้องนอนที่สองนะคะตัวนี้ก็จะเป็นห้องนอนแบบสีแบบสีขาวเหมือนกันนะคะขาวออกควันบุหรี่นิดนึงนะรายละเอียดห้องนะคะ ไซส์ สามจุดห้า นะคะกว้าง สามจุดห้า คูณ สามจุดห้า หน้าต่างเหมือนกันเลยถือว่ารับวิวได้ดีแล้วก็ฮวงจุ้ยดีมากๆคือสามารถเข้าออกได้ดีนะคะลมเนาะเขาบอกว่าห้องนอนควรมีหน้าต่างสองมากกว่าสองบานขึ้นไปจะทำให้ฮวงจุ้ยบ้านดีมากเงินทองไหลมาเทมาได้ดีเนาะแล้วเข้ากับทรงบ้านแล้วเข้ากับสีบ้านได้ดีมากๆค่ะ ปลั๊กไฟเหมือนกันนะคะมีหนึ่ง สอง สามจุดค่ะ แล้วก็สวิตช์ไฟสองนะ สำหรับโคมด้วยแล้วก็สำหรับฝั่งฝ้าด้วย วันนี้เป็นไงบ้างคะกับรายละเอียดงานที่น้องเอ๋พาให้ท่านผู้ชมได้รับชม ชื่นชอบอย่างที่บอกเลยค่ะกดไลค์กดแชร์อยากดูอะไรคอมเมนต์มาเยอะๆหรือว่าท่านใดอยู่ละแวกใกล้เคียงชลบุรีระยองอยากให้เรารีวิวบ้านนะคะเพื่อเป็นไอเดียแบบเป็นวิทยาทานให้กับคนที่รับชมที่กำลังสร้างบ้านอยู่ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะเนาะวันนี้น้องเอ๋ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเราไปเก็บภาพสวยๆให้กับท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ